ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า ปูตินทุ่มทุกสิ่งทุกอย่างที่มีต่อยูเครนเพื่อกำจัดให้สิ้นซาก สามสิบแปด ขีปนาวุธ หกร้อยสามสิบห้า โดรน รัสเซียต้องการทำให้เคียฟมืดมิด และปล่อยประชาชนให้หนาวเหน็บ แต่การโจมตีนี้ไม่ได้ทำให้ยูเครนหวาดกลัว กลับกลายเป็นชนวนที่กระตุ้นการตอบโต้ของยูเครนทันที ในขณะที่ขีปนาวุธรัสเซียยังลอยอยู่ในอากาศ ยูเครนก็โจมตีตอบกลับอย่างรุนแรงทันที เริ่มจากท่าเรือ สถานีขนส่งน้ำมัน ท่อส่งน้ำมัน และเรือรัสเซียในครานาดาถูกทำลาย ทันใดนั้น โรงงานเคมีขนาดใหญ่ในสตาโวโพก็ลุกไหม้ไปทั่ว ทุกพื้นที่ตั้งแต่มอสโกไปจนถึงทะเลดำกลายเป็นสนามยิงของยูเครน รัสเซียโจมตี แต่ยูเครนกลับตัดปลั๊กเครื่องจักรสงครามของรัสเซีย เรื่องราวเริ่มต้นในช่วงเวลาที่ร้อนแรงที่สุด การปะทะทางยุทธวิธีในคืนนั้น การโจมตีในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม ไม่ใช่เพียงแค่การทิ้งระเบิดทั่วไป แต่มันเป็นความพยายามแสดงอำนาจโดยผู้นำที่ถูกมุมติดอยู่ที่โต๊ะเจรจาสันติภาพ กองทัพอากาศรัสเซียพยายามโจมตีแบบอิ่มตัว โดยประสานงานด้วยเครื่องบินทิ้งระเบิดยุทธศาสตร์ ที ยู เก้าสิบห้า เอ็ม เอส ที่บินออกจากทะเลแคสเปียนและพื้นที่อาร์กติก เป้าหมายชัดเจน คือให้ระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครนทำงานหนัก ด้วยจำนวนโดรนชาฮิดหรือกูรันที่มากเป็นประวัติการณ์ หกร้อยสามสิบห้า ลำ และส่งขีปนาวุธไปยังเป้าหมายท่ามกลางความโกลาหล ขนาดของการโจมตีใหญ่จนไซเรนดังขึ้นเป็นเวลาหลายชั่วโมงทั่วยูเครน โครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานในเคียฟ และภาคตะวันตกของประเทศถูกโจมตี มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สาม ราย และเกิดไฟฟ้าดับอย่างแพร่หลาย เคียฟและภาคใต้ของยูเครนเผชิญวิกฤตครั้งใหญ่ ระบบไฟฟ้าล่ม ประชาชนต้องอยู่ในความมืดและไร้ความร้อนชั่วระยะหนึ่ง รัสเซียต้องการบังคับให้ประชาชนยูเครนยอมแพ้ ด้วยการทิ้งพวกเขาไว้ในท่ามกลางความหนาวที่สุดของฤดูหนาว อย่างไรก็ตาม การโจมตีนี้กลับกลายเป็นสัญญาณที่คาดการได้สำหรับกองบัญชาการทหารยูเครน ในขณะที่กองทัพรัสเซียทุ่มความสนใจและระบบป้องกันภัยทางอากาศไปที่พรมแดนและแนวหน้า ความลึกเชิงยุทธศาสตร์ของรัสเซียกลับถูกปล่อยให้ไร้การป้องกันและเปิดเผย ยูเครนตอบโต้ด้วยการโจมตีแบบจุดเป้าหมาย และทำลายเป้าหมายสำคัญ เพื่อตอบสนองต่อการโจมตีแบบล้นหลามของรัสเซีย ท่ามกลางความโกลาหลนี้ หน่วยข่าวคราวยูเครนหรือ จี ยู อาร์ ใช้การ์ดแบบ asymmetric ของตน ขณะที่เรดาร์ป้องกันภัยทางอากาศรัสเซียจับตาเป้าหมายในท้องฟ้ายูเครน โดรนกามิกาเซ่ระยะยาวของยูเครนก็ลอบเข้าสู่รัสเซียอย่างเงียบๆ เป้าหมายคือเมืองบูดิโนยอฟสกาในภูมิภาคสตาโวโพ ห่างจากแนวหน้าหลายร้อยกิโลเมตร เป้าหมายนี้ไม่ใช่ฐานมหารที่เลือกแบบสุ่ม แต่คือโรงงานเคมีสตาวิเลน ซึ่งเป็นหนึ่งในจุดที่หัวใจอุตสาหกรรมของรัสเซียเต้นอยู่ โรงงานขนาดมหึมานี้ซึ่งเป็นของลูคอย เป็นผู้ผลิตโพลิเมอร์และโพลีเอทิลีนความหนาแน่นสูงอันดับสองของรัสเซีย เราต้องทำให้ผู้ชมเข้าใจชัดเจนว่า โรงงานแห่งนี้คือครัววัตถุดิบของกองทัพรัสเซีย โครงสร้างคอมโพสิตของอากาศยานไร้คนขับที่ใช้ในสงคราม อะไหล่ส่วนในของยานยนต์ทางทหาร วัสดุฉนวนสำหรับกระสุนปืน และแม้แต่ชิ้นส่วนพลาสติกของอุปกรณ์ที่ทหารใช้ ก็ถูกผลิตที่นี่ในถังยักษ์ยักษ์เหล่านี้ โดรนยูเครนโจมตีหน่วยแตกเอทิลีนและเวิร์กช็อปแยกก๊าซซึ่งเป็นจุดสำคัญที่สุดของโรงงานด้วยการโจมตีตรงเป้า ภาพที่โพสต์บนโซเชียลมีเดียและยืนยันโดยนักวิเคราะห์โอซิน แสดงให้เห็นว่าโรงงานถูกเปลี่ยนเป็นลูกไฟขนาดใหญ่ที่สว่างไสวไปทั่วท้องฟ้ายามค่ำคืน การโจมตีนี้ไม่ใช่เพียงแค่การหยุดชั่วคราวในการผลิตอุตสาหกรรมทางทหารของรัสเซีย แต่เป็นวิกฤตวัตถุดิบยาวนานหลายเดือน ภาพมุมกว้างอีกภาพที่แชร์โดยเทนเดอร์ ยืนยันว่าไฟลุกไหม้โรงงานทั้งแห่งทำให้ไม่สามารถแทรกแซงได้ การปิดโรงงานสตาร์โวโพอาจทำให้ความสามารถในการผลิต ยู เอ วี ของรัสเซียลดลงได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คืนวันนั้น ยูเครนทำลายไม่ใช่เพียงแค่การผลิตปัจจุบันของรัสเซีย แต่รวมถึงความสามารถในการผลิตกระสุนในอนาคตด้วย ในขณะที่โรงงานสตาร์โวโพกำลังลุกไหม้ คลื่นการโจมตีของยูเครนยังไปถึงทางใต้ในคืนเดียวกัน ไปยังจุดเชิงยุทธศาสตร์ที่ทางเข้าเคิร์ชสตรีทในภูมิภาคคราดา เป้าหมายคือท่าเรือทามันเนฟากาส หนึ่งในประตูส่งออกพลังงานที่ใหญ่ที่สุดของรัสเซียในทะเลดำ นี่คือหนึ่งในเส้นทางหลักที่รัสเซียขาย แอล พี จี น้ำมันครูด และผลิตภัณฑ์เชื้อเพลิงให้กับโลก เพื่อหาเงินมาสนับสนุนสงครามของพวกเขา โดรนยูเครนโจมตีถังเก็บน้ำมัน สถานีเติมเชื้อเพลิง และท่อส่งน้ำมันที่ท่าเรือ แม้ว่ากระทรวงกลาโหมรัสเซียจะออกแถลงการมาตรฐานว่า ไฟเกิดจากซากปรักหักพัง แต่ข้อเท็จจริงกลับถูกปฏิเสธโดยรายงานจากพื้นที่ เจ้าหน้าที่ยูเครนยืนยันว่า การโจมตีโดยโดรนทำให้ท่อส่งน้ำมัน และโครงสร้างพื้นฐานของท่าเรือเสียหายโดยตรง และที่สำคัญ รัสเซียไม่สามารถปฏิเสธไฟนี้ได้
เจ้าหน้าที่รัสเซียถูกบีบให้ต้องยอมรับอย่างเป็นทางการว่า เกิดเหตุเพลิงไหม้ที่ท่าเทอร์มินอลน้ำมันในภูมิภาคครานาดา จากการโจมตีของยูเครน รายงานการเดินเรือจากพื้นที่ระบุว่า การโจมตีครั้งนี้ไม่เพียงสร้างความเสียหายต่อสิ่งปลูกสร้างบนฝั่งเท่านั้น แต่ยังรวมถึงเรือที่จอดอยู่ในท่าเรือด้วย ตามรายงานของ Safety โฟร์ Sea การโจมตีครั้งนี้ทำให้ระบบโลจิสติกส์ในทะเลดำของรัสเซียเป็นอัมพาต ผลกระทบเชิงเทคนิคของการโจมตีคือ ยูเครนได้ดึงไพ่แบล็กเมลด้านพลังงานออกจากมือรัสเซีย ขณะที่รัสเซียพยายามตัดไฟฟ้าของยูเครน ยูเครนกลับปิดก๊อกเงินของรัสเซียด้วยกำลังกายภาพ การปิดท่าเรือทามันจะสร้างคอขวดครั้งใหญ่ในการขนส่งน้ำมันของรัสเซียไปยังตลาดเอเชียและประเทศโลกใต้ นี่คือการบีบรัดทางเศรษฐกิจอย่างแท้จริง แล้วเหตุใดยูเครนจึงเลือกจังหวะนี้และเป้าหมายเฉพาะเหล่านี้ รัสเซียเป็นฝ่ายเปิดประตูสู่นรกนี้ด้วยมือของตนเอง จากความผิดพลาดร้ายแรงที่ก่อขึ้นเมื่อ สิบเอ็ด วันก่อน ต้นตอของเรื่องราวนี้อยู่ที่วิกฤตระหว่างประเทศ ซึ่งปะทุขึ้นเมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม ที่ท่าเรือชอร์โนมอสก์ในโอเดซา เมื่อเห็นว่าตนสูญเสียการควบคุมทะเลดำ และต้องการทำให้เส้นทางส่งออกธัญพืชของยูเครนใช้การไม่ได้ รัสเซียจึงหันมาใช้ยุทธวิธีแบบรัฐอันธพาล ขีปนาวุธรัสเซียโจมตีเรือเชนที ซึ่งเป็นของบริษัทตุรกีชื่อโร ที่จอดทอดสมออยู่ในท่าเรือโอเดซาเพื่อภารกิจพลเรือนและการค้าล้วนๆ เรือดังกล่าวบรรทุกความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมและสินค้าเชิงพาณิชย์ การโจมตีด้วยขีปนาวุธทำให้ดาดฟ้าเรือเกิดไฟไหม้ สะพานเดินเรือและเรือชูชีพได้รับความเสียหาย ลูกเรือต้องอพยพออกจากเรืออย่างโกลาหล มีรายงานว่าเรือตุรกีรวมสามลำได้รับความเสียหายจากการโจมตีครั้งนี้ นี่คือการโจมตีโดยตรงของรัสเซียไม่เพียงต่อยูเครนเท่านั้น แต่ยังเป็นการโจมตีต่อความศักดิ์สิทธิ์ของประเทศสมาชิกเนโตอย่างตุรกี และต่อระบบการค้าระหว่างประเทศ ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ได้ยืนยันเหตุการณ์นี้ด้วยตนเอง และประณามการก่อการร้ายของรัสเซียต่อโครงสร้างพื้นฐานพลเรือนและการค้าระหว่างประเทศ สำหรับรัฐบาลเคียฟ การโจมตีครั้งนี้คือฟางเส้นสุดท้าย กองบัญชาการทหารยูเครนจึงประกาศใช้นโยบายใหม่ในสงครามการค้าทางทะเล นั่นคือการตอบโต้แบบสมมาตร ตรรกะของนโยบายนี้ชัดเจน หากรัสเซียพยายามบีบคอยูเครนด้วยการโจมตีท่าเรือโอเดซาและชอร์โนมอสก์ รวมถึงเรือพาณิชย์พลเรือนที่กำลังเดินทางเข้า เราก็จะบีบคอรัสเซียกลับด้วยการโจมตีท่าเรือการค้าทางทะเลของรัสเซีย เช่น ทามัน และโนโวโรซิสก์ รวมถึงโครงสร้างพื้นฐานด้านน้ำมันของพวกเขา เหตุการณ์ที่ตอกย้ำการตัดสินใจนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม เพียงไม่กี่วันก่อนการโจมตีวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม รัสเซียได้ก่อการโจมตีด้วยขีปนาวุธอย่างป่าเถื่อนต่อท่าเรือโอเดซา ส่งผลให้พลเรือนเสียชีวิต แปด ราย และโครงสร้างพื้นฐานของท่าเรือได้รับความเสียหายอย่างรุนแรง เมื่อยอดผู้เสียชีวิตในโอเดซาเพิ่มสูงขึ้น แผนการล้างแค้นของยูเครนก็ยิ่งชัดเจนขึ้น ตามรายงานของ The Guardian การโจมตีเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ของรัสเซีย ในการขัดขวางไม่ให้ยูเครนสามารถส่งออกสินค้าทางทะเลได้ การโจมตีท่าเรือและท่อส่งน้ำมันทามันเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม เป็นการตอบโต้โดยตรงต่อเหตุการณ์โจมตีเรือเจนที และท่าเรือโอเดซา แทนที่จะออกแถลงการประณามทางการทูต ยูเครนกลับเลือกสื่อสารด้วยภาษาที่รัสเซียเข้าใจเพียงภาษาเดียว นั่นคือภาษาแห่งกำลังและการทำลายล้าง ถังน้ำมันที่กำลังลุกไหม้ในครานาดาเป็นข้อความรหัสถึงมอสโก หากเรือของเราปลอดภัยในทะเลดำ เรือบรรทุกน้ำมันและเทอร์มินอลของคุณก็ไม่ปลอดภัยเช่นกัน ต้นทุนทางการทูตและเศรษฐกิจของการโจมตีเหล่านี้หนักหน่วงต่อรัสเซียมาก การโจมตีท่าเรือทามันทำให้เบี้ยประกันการขนส่งน้ำมันของรัสเซียในทะเลดำพุ่งสู่ระดับสูงสุด บริษัทขนส่งระหว่างประเทศไม่ต้องการเข้าเทียบท่าที่ท่าเรือรัสเซียที่ถูกประกาศเป็นเขตสงคราม หลังจากการโจมตีเรือของตุรกีเมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม รัสเซียจึงเสี่ยงต่อการส่งออกพลังงานมูลค่าพันล้านดอลลาร์ด้วยตนเอง และเปลี่ยนทะเลดำให้กลายเป็นทะเลแห่งความตายด้วยตนเองด้วย ราคาของความตาบอดทางยุทธศาสตร์นี้ถูกจ่ายด้วยท่าเรือเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้ของรัสเซียที่ลุกเป็นไฟ เมื่อมองภาพใหญ่ขึ้นเราจะเห็นว่าตำนานมาตุภูมิปลอดภัยของรัสเซียพังทลายลงอย่างสิ้นเชิง สัญญาที่ใหญ่ที่สุดของปูตินต่อประชาชนคือคำโกหกที่ว่า สงครามจะอยู่เพียงแต่ตามชายแดน ชีวิตในมอสโกจะดำเนินต่อไปตามปกติ แต่สัปดาห์สุดท้ายของเดือนธันวาคมได้ทำลายคำโกหกนั้น เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม เพียงวันเดียวก่อนการโจมตีครั้งใหญ่ เกิดเหตุช็อกในมอสโก ศูนย์กลางของรัสเซีย นายพลรัสเซียคนหนึ่งถูกฆ่าตายเมื่อระเบิดที่ฝังอยู่ในรถของเขา ระเบิดฝาหน้าบ้านในกรุงหลวง คณะกรรมการสอบสวนรัสเซียเริ่มสืบสวนกับความเชื่อมโยงกับยูเครนทันที ความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ของการลอบสังหารนี้มากกว่าการทำลายกองพลหนึ่งในแนวหน้า มันแสดงให้เห็นว่าหน่วยงานข่าวกรองรัสเซีย เอฟ เอส บี ไม่สามารถปกป้องเจ้าหน้าที่ทหารระดับสูงของตนเองได้แม้แต่ในใจกลางเมือง ความหวาดกลัวและตระหนกเข้าครอบงำเหล่าอภิมหาเศรษฐีและข้าราชการในมอสโก ใครจะเป็นรายต่อไป สงครามไม่ใช่เรื่องในโทรทัศน์อีกต่อไป แต่กลายเป็นความจริงบนถนนของมอสโก ทว่าการล่มสลายไม่ได้จำกัดเพียงกรุงหลวง ลึกเข้าไปในรัสเซีย ห่างจากแนวหน้าเป็นพันๆกิโลเมตรในภูมิภาคเพิร์ม ขบวนรถทุกทหารและถังเชื้อเพลิงกำลังลุกไหม้อย่างรุนแรงตามสถานีรถไฟ ไฟเหล่านี้แสดงให้เห็นว่า มือของยูเครนหรือกลุ่มต่อต้านในรัสเซียสามารถเข้าถึงได้ไกลขนาดไหน ระบบโลจิสติกส์ของรัสเซียกำลังเดินบนคมมีดหวาย และตอนนี้คมมีดนั้นได้หักลงแล้ว การก่อวินาศกรรมเส้นทางรถไฟทำให้การไหลของกระสุนและเชื้อเพลิงไปยังแนวหน้าถูกขัดขวาง สถานการณ์นี้ก่อให้เกิดวิถีชีวิตแบบ Mad Max ในชีวิตพลเรือน ไม่มีเชื้อเพลิงบนปั๊มน้ำมัน โดยเฉพาะในไครเมียและภาคใต้ของรัสเซีย ในยาลตาผู้คนกำลังขโมยน้ำมันจากรถที่จอดอยู่ในตอนกลางคืน ปั๊มน้ำมันแสดงป้ายหมดเชื้อเพลิง และเกิดคิวต่อแถวยาวเป็นกิโลเมตร ตามรายงานของรอยเตอร์ส การขาดแคลนน้ำมันในประเทศมหาอำนาจด้านพลังงานอย่างรัสเซียกำลังทะยานความมั่นใจของประชาชนต่อระบอบอย่างรากฐาน เมื่อรวมเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ ไฟในสตาฟโรโพล ความเสียหายที่ท่าเทอร์มินอลทามัน การลอบสังหารในมอสโก การก่อวินาศกรรมในเพิร์ม ภาพที่ปรากฏคือ รัสเซียได้ตกอยู่ในสถานการณ์ทางภูมิศาสตร์ที่ป้องกันไม่ได้
ระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียที่ประกอบด้วย เอส สามร้อย เอส สี่ร้อย และพันเซีย ไม่มีความหนาแน่นเพียงพอที่จะปกป้องแนวหน้าอันมหึมานี้ ซึ่งยาวเกิน หนึ่งพัน กิโลเมตร
ระบบที่ถูกวางเพื่อปกป้องมอสโก กลับปล่อยพื้นที่อุตสาหกรรมไร้การป้องกัน หากพวกเขาพยายามปกป้องอุตสาหกรรม แนวหน้าก็จะล่ม นี่คือปัญหาคลาสสิกของผ้าห่มสั้นเกินไป หากคุณคลุมศีรษะ ขาของคุณก็จะเปิดเผย ในเงาของการเจรจาสันติภาพ รัสเซียต้องการนั่งที่โต๊ะเจรจาในฐานะผู้เล่นที่แข็งแกร่ง ตามการวิเคราะห์ของบลูมเบิร์ก โจมตีเหล่านี้เกิดขึ้นในช่วงที่การเจรจาสันติภาพอยู่บนวาระ แต่เหตุการณ์ในคืนวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม แสดงให้โลกเห็นว่ารัสเซียเป็นเสือกระดาษ ไม่สามารถปกป้องแม้กระทั่งอุตสาหกรรมและเมืองหลวงของตนเอง ยูเครนทำการเช็คเมตรัสเซียบนสนามของตนเองในเกมของรัสเซียเอง ดังนั้นวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม ไม่ใช่วันที่รัสเซียพยายามทำให้เคียฟมืดมิด แต่เป็นวันที่รัสเซียเผาอนาคตของตนเอง ขีปนาวุธของปูติน พรากชีวิตและทำลายบ้านเรือนในยูเครน ใช่ ความเจ็บปวดนั้นรุนแรง และราคาที่ต้องจ่ายสูง แต่เมื่อมองในมิติยุทธศาสตร์ การตอบโต้ของยูเครนมีความร้ายแรง ยั่งยืน และเป็นระบบมากกว่า เรือของตุรกีที่ถูกโจมตีในโอเดสซาถูกล้างแค้นด้วยท่อส่งน้ำมันที่ถูกทำลายในท่าทามัน ความพยายามตัดไฟฟ้าเคียฟ ถูกตอบโต้ด้วยการปิดหัวใจอุตสาหกรรมทางทหารของรัสเซียในสตาโรโป นายพลที่ถูกสังหารบนถนนมอสโก ขบวนรถไฟที่กำลังลุกไหม้ในเพิร์ม และประชาชนรัสเซียที่ไร้ทางเลือกต้องต่อแถวรอเติมน้ำมัน ทุกอย่างตอกย้ำความจริงหนึ่งเดียว ปฏิบัติการทางทหารพิเศษของปูตินได้กลายเป็นวิกฤตอยู่รอดของรัสเซียแล้ว รัสเซียพยายามเปลี่ยนยูเครนให้กลายเป็นสนามยิง แต่สุดท้ายดินแดนของตนเองกลับเป็นเป้าหมายโปรดของโดรนยูเครน ไม่มีที่หลบซ่อนซึ่งปลอดภัยหลังกำแพงเครมลิน เพราะกำแพงเหล่านั้นถูกทำให้ร้อนด้วยไฟที่ลุกไหม้จากภายใน นี่ไม่ใช่แค่การล่มสลายของแนวหน้า แต่คือการล่มสลายของภาพลวงจักรวรรดิ คุณคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ แสดงความคิดเห็นของคุณด้านล่าง หากต้องการติดตามวิดีโอใหม่ โปรดสมัครสมาชิกช่องของเรา และเปิดการแจ้งเตือน ขอบคุณที่เลือกเรา